เอาละครับกลับสู่รายการชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นที่พี่น้องให้ความสนใจก็คือเรื่องของเขื่อนรัชประภานะครับซึ่งแน่นอนก็อยู่ขัวชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็อยู่ขัวชาวใต้นะครับนะให้ความมั่นคงทางเรื่องของพลังงานน้ำเรื่องพลังงานไฟฟ้าเรื่องของน้ำของเรานี่กับน้องริบิน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเป็นผันพืชบ้างนี้เราพูดคุยกับท่านสุบินเนตรสว่างครับผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาการไฟฟ้าความผลิตแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งตัวบอเป็นผอ.ป้ายแดงผอเขื่อนป้ายแดงนะครับยินดีต้อนรับด้วยนะสวัสดีครับท่าน
อ่า <laughs> สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
ครับสวัสดีครับ
ะ
รับสวัสดีครับพี่ครับ
ต้อนรับสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ครั้งแรก
นะครับ
ครับยินดีเลยครับ
นะคะ
ยินดีด้วยนะครับท่านมาภารกิจเป็นผู้อำนวยการเขื่อนได้กี่วันแล้วครับ
ครับผม ก็เพิ่งจะ มาเมื่อวานนี้เองครับ
เมื่อวานนี้เอง
เมื่อวาน
<laughs> ครับผม
นะโอ้เป็นโอกาส
สดๆร้อนๆ
ครับ
ดีของรายการเรามากเลยนะครับ
เลยนะคะ
ครับผม
ที่ได้ต้อนรับท่านนะครับเอาแล้วครับวันนี้ประเด็นที่เราจะคุยกันเรื่องการสร้างความมั่นใจพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเขื่อนรัชประภานะก่อนอื่นอยากให้ท่านได้เล่าถึงเขื่อนรัชประภาก่อนครับ
อืม ค่ะ
ครับสำหรับเขื่อนรัชประภานะครับก็เป็นเขื่อนที่อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ ครับซึ่งเขื่อนรัชประภาเองเนี่ยก็เป็นเขื่อนอเนกประสงค์นะครับที่สร้างขึ้นมาเนี่ยตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ
และสังคมแห่งชาติฉบับที่4นะครับเมื่อ
ค่ะ
ครับ
30 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วครับซึ่งเมื่อ 30 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้เราเนี่ยก็ยังขาดแคลนเรื่องของพลังงานไฟฟ้าครับนะครับแล้วก็โครงการนี้เนี่ยก็ตรงกับพระราชดำรินะครับ
ครับ
ค่ะ
แนวคิดของพระองค์ท่านในรัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านเนี่ยก็จะ มุ่งเน้นที่จะพัฒนาทั้งแหล่งน้ำแล้วก็พลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขื่อนรัชประภาเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการที่ตรงกับแนวพระราชดำรินะครับจึงเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับก็ภารกิจของเขื่อนรัชประภานะครับหลักๆก็จะมีอยู่3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของความมั่นคงพลังงานไฟฟ้าในพื้นที่
ค่ะ
ไฟฟ้า
ภาคใต้นะครับและส่วนที่3ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เราอยู่ที่นี่เราต้องอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างมีความสุขนะครับก็จะมีภารกิจทั้งหมด3ด้านด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาย่อๆนิดนึงเรื่องน้ำเนี่ยเราดูแลไงว่าน้ำ
เรื่องน้ำเนี่ยนะครับง่ายๆเลยก็คือในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ
ครับ
น้ำเกินความจำเป็น
น้ำหนัก
นะครับเขื่อนรัชประภาก็จะทำหน้าที่ในการที่จะกักเก็บน้ำส่วนที่เกินความจำเป็นนั้นไว้นะครับแล้วก็นำมาบริหารจัดการน้ำค่อยๆระบายในช่วงฤดูแล้งหรือในช่วงที่ต้องการใช้น้ำนะครับ
ค่ะ ต้องการน้ำ ค่ะ
แล้วที่ได้เขาเรียกอะไรผลพลอยได้คือการท่องเที่ยวด้วยไหม
โอ้โหการท่องเที่ยวนี้
<laughs> ครับ
เป็นผลพลอยได้ที่ใหญ่อาจจะใหญ่กว่าไฟฟ้าอีกนะครับ
เย้
<laughs> ครับเป็นเรื่องที่สร้างความ ต้องเรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างมากครับสำหรับเรื่องของการท่องเที่ยวของเขื่อนรัชประภา
อ่า ค่ะ ค่ะ
อันนี้มาจากน้ำนะน้ำต่อไปไฟฟ้าครับเราเสริมยังไงไฟฟ้า
ครับผม ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเนี่ยน้ำที่เรากักเก็บไว้เนี่ยแทนที่เราจะระบายไปเฉยๆนะครับก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายนักนะครับเราเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาติดตั้งซะน้ำที่เรากักเก็บไว้นะครับมา
ค่ะ
ผ่านเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้าเราก็จะได้ทั้งน้ำและก็ได้ทั้งไฟฟ้าด้วย
ได้ทางไฟฟ้าด้วย
สำหรับปริมาณไฟฟ้าที่ได้จากเขื่อนรัชประภาเนี่ยนะครับเรามีกำลังผลิตทั้งหมด208 ตัวละ80เมกะวัตต์3ตัว
ค่ะ
8 3 24ก็คือ240เมกะวัตต์นะครับแต่ว่าแม้ว่าปริมาณไฟฟ้าที่ได้จากเขื่อนรัชประภาเนี่ยจะไม่ครอบคลุมความต้องการของจังหวัดสุ
อ๋อ ครับ
สุราษฎร์ค่ะ
ราษฎร์ทั้งจังหวัด
อืมอืมครับ
ได้เพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับไฟฟ้าจากพลังน้ำเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่สะอาด
ครับ
สะอาด
อื
นะครับและก็ที่สำคัญคือในช่วงวิกฤตนะครับ
ม ครับ
ค่ะ
เขื่อนรัชประภานะครับโรงไฟฟ้าเขื่อนรัชประภาสามารถที่จะช่วยเหลือระบบไฟฟ้าทางภาคใต้ได้
อ่า
ไปเสริมได้
ใช่ครับผม
อ๋อครับ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับคือชุมชน
ครับเรื่องของชุมชนเราอยู่ร่วมกับทางชุมชนนะครับเราก็จะดูแลกันนะครับเรามีโครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โครงการที่เกี่ยวข้องกับ เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งจะสนองต่อพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่
อืม
ค่ะ
9นะครับซึ่ง รัชกาลปัจจุบันท่านก็จะมีแนวพระราชดำริให้สืบสานต่อยอดนะครับครับเศรษฐกิจพอเพียงเหล่านี้เรามีโครงการชีววิถีที่จะส่งเสริมให้กับชุมชนและเกษตรกรเนี่ยได้
อ๋อ
ทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกพืชหลากหลายไม่ต้อง
ค่ะ
ปลูกในลักษณะของเชิงเดี่ยว
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับผม
ครับ
นี่ก็คือความเป็นมาแล้วก็ประโยชน์ของเขื่อนรัชประภา
ครับผม
อืม
ของเรานะครับ
ครับผม
แต่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้
ค่ะอ่ะนิดนึงค่ะก็คืออยากจะทราบข้อมูลของเขื่อนนิดนึงว่าตอนนี้ค่ะพูดถึงปริมาณความจุตางๆในการรองรับเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
อื่ม ครับ
ครับผมสำหรับเขื่อนรัชประภาเนี่ยเรามีอ่างเก็บน้ำใหญ่ครับถือว่าขนาดใหญ่เราสามารถกักเก็บน้ำได้ถึง 5,600 ล้าน
ค่ะ
5,600 ล้านปัจจุบันนี้นะครับ ในอ่างเก็บน้ำเรามีน้ำอยู่ประมาณ 3,800 ล้าน
3,000
หรือคิดเป็นประมาณ
อืม
68%
ค่ะ
นะครับตอนนี้ ถามว่าช่วงฤดูฝนนี้เนี่ยเรายังสามารถจะรองรับน้ำได้อีก
รองรับ ค่ะ
เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ค่ะ
นะครับผู้ฟังทางบ้านนะครับว่าเขื่อนรัชประภาณวันนี้นะครับ
ครับ
ยังสามารถที่จะรองรับน้ำได้นะครับ ใช้คำว่าฤดูฝนนี้เนี่ยรับได้ทั้งหมดก็ว่า
รับได้
อ่า
ได้ถ้าไม่เกิดพายุลูกใหญ่ๆเข้า
คือ
อ่าอ่า
ค่ะ
มานะครับ
ครับ
ครับ
คือประชา
เพราะเรารับได้5,600แต่ตอนนี้อยู่ที่3,000กว่า
อืม
3,800 ใช่ครับ
เอง นะครับคิดเป็น68%เนาะโอ้ยัง
68% ครับ
อ่า
เหลืออีกเยอะนะครับท่านผอเนาะ
เพราะฉะนั้น ครับผมครับ
มา
นะครับมาถึงเรื่องของความแข็งแรงกันบ้างมั่นคงกันบ้างอันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้นะครับว่า
เรื่องความมั่นคงอ่า หลายคน ใช่ค่ะ
อืม
เอ๊ะมันสร้างมานานแล้วจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนแข็งตรงไหนอ่อนตรงไหนยังอยู่บ้าง
ใช่
อ๋อครับ
ปกติ
ครับผม
ครับ
ครับสำหรับอ่างเก็บน้ำของเขื่อนนะครับ
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยเรามีหน่วยงานสำหรับที่จะตรวจสอบดูแลนะครับอย่างใกล้ชิดเนี่ยถึง2หน่วยงานนะครับ
อืม ครับ
หน่วยงานแรกก็คือทั้ง2หน่วยงานเป็นหน่วยงานที่กฟผ.ดูแลนั่นแหละครับ
ค่ะ
อืม
ครับหน่วยงานแรกเนี่ยเป็นหน่วยงานที่อยู่ที่เขื่อนรัชประภาเองนะครับ
อืม
ซึ่งหน่วยงานนี้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานที่จะบำรุงรักษาดูแลตัวเขื่อนโดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเราจะมีความถี่ในการที่จะตรวจสอบเขื่อนเนี่ยทุกๆเดือนนะครับการตรวจสอบนี้เราจะดูอะไรบ้างเราก็จะดูเรื่องของ ปริมาณน้ำที่ ไหลดูพฤติกรรมเขื่อนนะพฤติกรรมเนี่ยก็คือดูว่าเขื่อนเนี่ยมีการโยกตัวมีการเคลื่อนตัวหรือมีการ
ค่ะ
อืม
ยุบตัวมากน้อยแค่ไหน
อันนี้เรามีวิธี
นะครับ
หน่วยงานนี้เราเรียกอะไรครับ
การตรวจดูไหมคะ
หน่วยงานนี้เขาเรียกว่าแผนกบำรุงรักษาเขื่อนและอาคารโรง
คือ
แผนก
ไฟฟ้า
อืม
บำรุงรักษาเขื่อนก็อยู่ในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเหมือนกัน
อยู่ในการไฟฟ้าและก็อยู่ที่เขื่อนด้วยครับ
อยู่อ๋ออยู่ใน
อยู่เป็นหน่วยงานที่สังกัดที่เขื่อนเลยครับครับหน่วยงานนี้
อ๋อ
อ่า
ก็จะดูแลใกล้ชิดเรื่องของความปลอดภัยเขื่อนนะครับเรื่องแรกที่จะดูก็คือดูเรื่องของพฤติกรรมเขื่อนนะครับดู
ค่ะ อ่า
อืม
ว่าเขื่อนเนี่ยมีการเคลื่อนตัวไป
เคลื่อนไปมายังไงค่ะ
มากน้อยแค่ไหนนะครับมีการยุบตัวหรือเปล่านะครับ
อืม
แล้วเราถ้าเกิดว่ามีการยุบตัวหรือว่าเคลื่อนตัวอย่างเงี้ยค่ะจะแจ้งเตือนยังไงคะอันนี้
กรณีที่เกิดการยุบตัวหรือการเคลื่อนตัวที่เกินกว่าค่าปกติ
ครับ
ค่ะ
นะครับ หน่วยงานก็จะมีการบันทึกข้อมูลและก็มีการนำข้อมูลเนี่ยส่งต่อไปยังหมอใหญ่ที่อยู่ที่ส่วนกลาง
อืม ครับ
นะครับ
อืม
หน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งที่ผมพูดไปก็คือเป็นหน่วยงาน
เกิน ที่สอง
บำรุงรักษาโยธา
บำรุงรักษา
อ๋อ
ครับ
โยธา
หน่วยงานนี้
ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นหน่วยงานนี้ก็จะมา
ใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ครับจริงๆแล้วไม่ต้องรอให้เกิดอะไรขึ้นนะครับหน่วยงานนี้เนี่ย เขาก็จะรับข้อมูลนะครับทุกๆเดือนจาก
อืม
ค่ะ
หน่วยงานที่อยู่ที่เขื่อนนะครับไปวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะเกิดการเคลื่อนตัวที่มากๆหรือการยุบตัวที่มากๆเนี่ย
ครับ
อืม
หน่วยงานนี้เขาจะรู้ก่อน
รู้
อืม
นะครับ
ก่อนใช่ไหม
ครับรู้ก่อนนะครับก็จะเอาข้อมูลทุกๆเดือนที่เรามีการตรวจวัด
อืม
เก็บข้อมูลเนี่ยไปวิเคราะห์นะครับแล้วทุกๆ2ปีหน่วยงานนี้เนี่ยจะมาตรวจใหญ่
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่เขื่อนเลยครับ
ครับ
อืม
ครับมาตรวจทั้งระบบไฟฟ้าระบบเครื่องกลระบบโยธา
อืม
นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเขื่อนเนี่ย37 ปีแล้วเนี่ยยังมีความมั่นคงยังมีความปลอดภัยยัง
ครับ
อืม
แข็งแรงแน่นอน
ค่ะ
ครับถามท่านบอกอีกนิดนึงมีเครื่องมือที่ทันสมัยไหมครับ
ครับ
อืม
ที่ท่านบอกเครื่องวัดเครื่องตรวจคือตัวคืออะไรครับ
ครับระบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นระบบ Dam
แดม
Safety
Dam safety ก็เขื่อน
แดมเซฟตี้
Remote Monitoring System DSRMS
รีโมท อืม
ครับ
อันนี้ฝังตัวอยู่ในเขื่อนเลยไหม
DSRMS
ใช่ครับเป็นระบบที่ฝังตัวมีอุปกรณ์การตรวจวัดต่างๆฝังตัวอยู่ใน
ค่ะ
อ๋อ
เขื่อนเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ดึง ข้อมูลที่เป็น real time เหล่านี้
ค่ะ
อ่าอ่า
เข้ามาในระบบนี้แล้วส่งให้หมอใหญ่ที่ส่วนกลาง
ครับ ถ้าผมจะบอกมันเหมือนระบบเซ็นเซอร์ที่เขาฝังไว้ตอนสร้างเขื่อนเลยแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงไหนมีชำรุดตรงไหนมีเคลื่อนไหวไอ้ตัวนี้มันก็จะเตือน
จะเตือนและจะแจ้งบอกเลยครับ
มาหาเครื่องมือของเรา อ่า
ค่ะ
ครับซึ่งไม่ต้องรอให้ชำรุดนะครับจะมีการตรวจวัดอยู่เป็นระบบ
อืม
real time เลยครับ
อ๋อ real time เลยนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บข้อมูลมาตลอดว่า
อัน
ข้อมูลมันแตกต่างจากเดิมไปมากน้อยแค่ไหน
อันนี้พี่น้องมั่นใจได้เลย
อันนี้มั่นใจได้เลยครับ
แต่มันมีตัวแปรครับผอครับถ้ากรณีที่เกิดแผ่นดินไหวอย่างเนี้ยพี่น้องกลัวว่าพอแผ่นดินไหวแล้วจะมาถามที่เขื่อนแล้วแหละเป็นไงบ้าง
ค่ะ อืม
ครับครับ
อันนี้มัน เราจะรู้ไหม
อันนี้เป็น hot issue จริงๆครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยเขื่อนเราเนี่ยออกแบบมาสำหรับที่จะรองรับการสั่นสะเทือนของแผ่นดินเนี่ย ถ้าเป็นภาษาทางเทคนิคก็คือจะใช้คำว่า ความเร่งของแผ่นดินนะครับเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะเกิดความเร่งขึ้นนะครับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยเราจะวัดด้วย
ครับ อืม
อัตราเร่งนะครับอัตราเร่งเนี่ย
ค่ะ
เขื่อนเนี่ยออกแบบมาให้อยู่ในเกณฑ์อยู่ 0.1 G
0.1
0.1
0.1
G
G
G
0.1 G นะครับครับตัวนี้
0.1 G
เรามักจะเรียกอะไรริกเตอร์ริกเตอร์นี่คือ
ครับ ถ้าเทียบเป็นขนาดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ 7ริก
โอ้
7 ขนาดประมาณ 7 ใช่ครับ
เตอร์โอ้ ก็คือใหญ่ขนาดสึ
ใหญ่
ครับ
นามินั่นเลย
นั่นหมายความว่าจะต้องเกิดณศูนย์กลางอยู่ตรงกลางเขื่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แผ่นดินไหวศูนย์กลางจะต้องอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้น
7ริกเตอร์
แล้วเกิดขนาดประมาณ 7 ถึงจะส่งผลกระทบต่อ
ค่ะ
ก็คือ
ต่อเขื่อน
ตัวเขื่อน ครับแต่
อืม
อืม
ที่ผ่านมานะครับที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แม้ว่าเขื่อนเนี่ยเราจะอยู่ในรอยเลื่อนคลองมะลุยก็ตามนะครับ
ครับ
ค่ะ
การเกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยครั้งที่ใหญ่ที่สุดและใกล้ที่สุดเนี่ยห่างจากเขื่อนไปประมาณ 20 กิโลอยู่
อืม
อืม
ในอ่าง
ก็ถือว่าใกล้นะ
ครับก็อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาพังครับ
ค่ะ
อ่าอ่า
ครับ20 กิโลเนี่ยถามว่ามีผลต่อตัวเขื่อนไหมเครื่องวัดระบบ DSRMS ที่วัดขึ้นมาได้เนี่ย
อ่า ค่ะ
อืม
ได้ประมาณ
โอ
โอ้โห
0.00049
้
น้อย
ซึ่ง
ก็ถือว่าน้อย
ศูนย์เยอะ
0 ครับก็ถ้าเทียบกันให้เห็นง่ายๆก็คือของเรา
มาก ค่ะ
0.1G ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ค่าที่วัดได้เนี่ย 0.00 กว่าเนี่ย
ศูนย์ศูนย์
อีกต้องเกิดแรงกว่านี้แล้วก็ย้ายเข้ามาตรงกลางเขื่อนเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แรงกว่านี้อีกประมาณ100 เท่าถึงจะส่งผลต่อ
อ๋อ
อืม
ตัวเขื่อน
อื
อ
นะครับเพราะฉะนั้นอั
ื
ม
นนี้คือครั้งที่แรงที่สุดขนาดตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ
ม
4.2
4.2
อืม
ครับ
ลิตร
4.2 ครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามันอาจจะเทียบเคียงภาษาชาว
อืม
ค่ะ
บ้านไว้ประมาณริกเตอร์เนาะแต่จริงๆแล้วเขาปกติเขาบอกว่าขนาดคือ
ประมาณลิตร
4.2 เขาจะไม่มีหน่วยครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ครับครับ
ก็ถือว่าต้องแรงจริงๆ
อืม
ต้องแรงจริงๆแล้วก็
จริง
ครับ
อยู่ที่เกิดที่เขื่อนเลย
อ่าครับ
ๆค่ะอืม
นะครับณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผ่านมาก็คือขนาดประมาณ4ห่างไป20โลที่ใกล้ที่สุดละนะครับ
ครับ
อืม
ไม่มีผลเลยต้องแรงกว่านี้อีก100
ต่อ
เท่า
อ้าว มันไม่เกิดอันดีแล้วแหละครับผมและ
ใช่ค่ะ
ครับครับครับ
ก็คงจะไม่เกิดแต่ว่าผมถามผอนิดนึงเพื่อต่อความมั่นใจของพี่น้องประชาชน
อืมค่ะ
เขาเรียกว่าแผนรองรับฉุกเฉินเนี่ยเรามียังไงบ้างครับในการระบายน้ำอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ครับในส่วนของเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยก่อนเนาะกรณีที่แผนฉุกเฉินเนี่ย
ครับ
กรณีน้ำเยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
กรณีน้ำเต็มอ่างเนี่ยเราก็มีแผนครับว่าเราจะต้องก่อนที่น้ำจะเต็มอ่างเราก็จะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยถ้าระดับน้ำขึ้นมาถึง
ครับ อืม
90% 95% ดูด้วยว่าความมั่นคงเขื่อนยังสามารถรับ
อ่า รับได้
อื
น้ำได้ถึง 100% หรือ
ไหม
ม
เปล่านะครับก็จะมี2หน่วยงานนี้เป็นหลัก
ค่ะ
ครับ
ครับก็คือหน่วยงานที่อยู่ในเขื่อนรัชประภาเองและ
อืม
หน่วยงานที่อยู่ที่ส่วนกลาง
ครับ
ครับกฟผ.
อืม
มีอะไรนะมีสปริงวงสปริงเวย์ที่เขา
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญ ใช่ครับอุปกรณ์อันหนึ่งนะครับก็คือตัวสปิลเวย์นะครับก็คือเป็นประตูระบายน้ำล้น
ครับ อ
อ
นะครับซึ่
ืม
ืม
งประตูระบายน้ำล้นเนี่ยทุกๆ2ปีนะครับเราจะมีการตรวจ
ครับ
ตรวจสอบ
สอบใหญ่ก็คือจะมีการลองทดลองยกดูว่าระบบไฟฟ้าระบบเครื่องกลทำงานได้ตามปกติหรือเปล่า
อืม อ๋อ
อืม
อืม
นะครับก็จะเป็นภาระงานทุกๆ2ปีเราก็จะมีสร้างความมั่นใจตรงนี้นะครับ
ค่ะ
อ่า
นอกจากตัวเขื่อนแล้วอุปกรณ์ที่จะต้อง พร้อมสำหรับที่จะใช้งานเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยครับ
อืม พื้นที่ท้ายน้ำพื้นที่รองรับน้ำครับผมนิดหนึ่ง
ครับสำหรับทางด้านท้ายน้ำนะครับด้านท้ายน้ำเนื่องจากว่า ตัวเขื่อนเองเนี่ย สร้างมา 37 ปีนะครับใช้งานมา 37 ปีแล้วยังไม่มีปีไหนที่น้ำเต็มอ่างเลย
อืม โอ้
อืม
ครับยังไม่มีเลยครับครับสูงสุดประมาณ
สูงสุดเท่าไหร่คะ
92% ครับประมาณ
92%ค่ะ
92% และปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับปีนี้เรา 68% เองนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดฤดูฝนละสำหรับในพื้นที่ภาคใต้ฝนก็จะลงต่ำลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างมั่นใจครับว่า
อ่า อ่าใช่ค่ะ
พื้นที่ท้ายน้ำที่จะระบายน้ำไปในช่วงสภาวะแบบนี้ยังคงอยู่การยังคงระบายน้ำในเกณฑ์ปกติครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคงจะสุดท้ายแล้วครับฝากความเชื่อมั่นต่อพี่น้อง
ครับ ครับ
ชาวสุราษฎร์ธานีและก็ชาวใต้ครับเชิญครับ
ครับผมก็จะเรียนกับท่านพี่น้องนะครับในพื้นที่ภาคใต้และจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียงครับว่าเขื่อนรัชประภานะครับยังคงสามารถที่จะรองรับน้ำในฤดูฝนนี้ได้ตามปกติ นะครับและก็ ส่วนความมั่นคงแข็งแรงของตัวเขื่อนนั้นนะครับก็ ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนรัชประภานะครับได้ตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดและมีระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการที่จะตรวจสอบดูแลอย่างเป็นระบบและเรียลไทม์ครับขอให้พี่น้องได้มั่นใจครับว่าเขื่อนรัชประภาจะยังคงมั่นคงแข็งแรงและก็ปลอดภัยครับ
ค่ะ
โอ้โหชัดเจนนะครับวันนี้เรื่องข่าวชาวใต้นะครับน่าได้ยินภาพรวมทั้งหมดของเขื่อนรัชประภาต้องขอบคุณนะครับท่านผอ.สุบินเนตรสว่างครับผู้อำนวยการเขื่อนรัชประภาท่านไม่นะครับขอบคุณมากครับท่านผอ.
<laughs> ครบถ้วนค่ะ อืม เน็ต ขอบคุณค่
ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ะ
ต้องขอโทษด้วยครับแรงใต้ไม่ได้
ไม่ปรื้อค่ะ
ครับผม